สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สู่ขู่สู่คน ผู้ติดตามลาวพัฒนา ของสองเซียนเนาะมาแล้วมาแล้วพี่น้องมาแล้ว ตามมาแล้วของสองเซียน คือเซียนหน้าดีกับเซียนปาตานเนาะพี่น้องเนาะ เซียนปาตานกับเบ้าแหลมละพี่น้อง กับเซียนหน้าดีได้มาแล้วลาวพัฒนา ของวันที่สิบเก้าของเบ้าของเซียนปาตานหลุดพี่น้อง บ่บ่เข้ากับ เคยเข้ามาเข้ามาบัดนี้มาหลุด หลุดกับบ่มี จับคู่กับบ่ติดจับคู่ไก่ตัวหนึ่งคือหาแปด เดี๋ยวเราพัฒนาออก หาเก็ตนะพี่น้อง ออกเก็ตหาคือหาเก็ต จำบ่ได้แล้วที่บ้านนี้ เราพัฒนาออก หาเก็ตถึงหาแปดเนาะตำรากับบริถือมานำ นี่เก็ตแปดนะตัวหนึ่งกับหาเก็ตแล้วพี่น้องเออเก็ตแปดกับหาเก็ต แปดเก็ตแปด บนล่างหาเก็ตพี่น้อง ของ เซียนปาตานหลุดไปเนาะพี่น้องเนาะของเซียนหน้าดีเด็กเขาวิ่งลูดอยู่ได้พี่น้องเด้อวิ่งลูดหาติดอยู่ เขาวิ่งหาอยู่พี่น้อง ธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะนี่เขาไม่รุดนั่นละ แต่ว่าขันจิรุดจังไดกะ ได้เลขรูดก็ยังดีเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องยัง ผู้เขาตะลุดก็มี รูดนักจอเบาไปกับพ่อเลย คา ปลาทูคาหมูคาไก่อยู่ดีเนาะพี่น้องเนาะ แม่นว่าเขาตรงๆกับเขาหลุดก็ยังไข่อยู่ มันว่าเขาตัวจอก็ได้เขาหลุดก็ยังไข่ก็ยังดี เพราะมีค่ากับเขา ด้วยไล่วันเนาะพี่น้องเนาะ คันจัดหนักกะตัวใดมักผลละพี่น้องเนาะคันตัวใดเขา มักส่วนโตก็จัดเลยเนาะพี่น้องเนาะบ่ต้องเป็นจังสั่นแม่นว่า ไปมักส่วนโตก็จัดเลยมักจัดหนักไปเลย พี่น้องสังเกตว่าตัวนี้งามตัวนี้บ่งาม ก็คือเที่ยวที่แล้วกับของเซียนหน้าดีก็มา วิ่งสามวิ่งห้าเนาะพี่น้องเนาะ จับคู่ให้กับสองห้าสองกลม หกสองกัน ศูนย์หกกันหนึ่งหกกัน ห้าสามกลมหกสามกลม ศูนย์ห้ากันหนึ่งห้ากัน ของเซียนปาตันกะวิ่งหนึ่งวิ่งหก ลูด จับคู่ก็มี เก้าห้า เก้าหก ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์ห้า ศูนย์หกนี่กลมเดียวเลยพี่น้อง ฟันเดียว หนึ่งห้า หนึ่งศูนย์ ตัวกัน หลุดไปพี่น้องของเซียนปาตาน เดี๋ยวนี้ก็สิมาแก้มือเนาะพี่น้องเนาะว่าอยากแก้มืออยู่ มาแก้มือแล้วได้บานนี่ ของเซียนหน้าดีกะยังเขา ตัว วิ่งอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ของเซียนปาตานหลุด มาแก้มือใหม่เนาะพี่น้องเนาะ บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเลขคำนวณมันก็มีเขาไม่หลุดเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ก็ติดตามมาให้ได้ ของเซียนปาตานกับของเซียนหน้าดี เอาบ่เบาลายใหญ่ห่าง จัดไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ เวลากระจันจอเข้ามา เดี๋ยวจะได้จัด สุดของ อันนั้นแล้วของ ห้าน้อยแล้วห้าน้อยก็จะได้ลงจอแล้ว เอา แล้วพัฒนาไปก่อนห้าน้อยกำลังถ่ายทอดอยู่กำลังจัดอยู่ เราพัฒนาผ่านแล้วจัง จัดจังสายห้าน้อยต่อ ของเซียน หน้าดี เซียนหน้าดีเลขวิ่งก่อนพี่น้องวิ่ง วิ่ง วิ่ง เก้า แปด รูด เก้ารูดแปด รูดเก้ารูดแปด เสี้ยนหน้าดี วิ่งเก้าวิ่งแปด เด่นเก้าพี่น้องล่องแปด กลมเก้า ล่องแปด จับคู่ จับคู่ แปดเก้า แปดเก้า เจ็ด โอ้ยบ่แมน หลงหลงเอาคนละตัว หลงพี่น้องหลง หลงแล้วหลงแล้วเอาหลบออกไป เลอะเทอะไปเลยเอ้ยหลงไปเถอะวะ แปดเก้า แปดศูนย์ แปดศูนย์ แปดแปด แปดแปด เดี๋ยวไป ศูนย์แปดแปดหกเก้า หกเก้า เจ็ดเก้า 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 เจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์ ตัวระวังพี่น้องระวังมีระวังอยู่เด้อ มีตัวระวังอยู่ ระวัง กูควรระวัง ศูนย์หนึ่ง เก้าศูนย์ ตัวให้ระวัง ตัวให้ระวังศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์ ศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์ตัวระวัง เดี๋ยวจังว่ากันเนาะพี่น้องตัวกลมตัวเด่นเนาะให้เขียนลงมดสุเจ้าก่อนเนาะ เขียนลงมดสุเซียนกัน จังว่ากัน เซียนป้าตัน ให้ลงในมดสุเซียนกันจังว่ากันตัวใดเก่งตัวใดนั่นจังกลมจังเขียนให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ อดเอาอดเอา เซียน ป้าตาล เซียนป้าตาล เซียนป้าตาล เลขวิ่งลงไป วิ่ง สี่ ห้า วิ่งสี่วิ่งห้า เด่นสี่โอ้ยบ่แมนบ่แมนลืม เด่นห้าเอา เอาเด่นทั้งสองตัวนั่นละ ลูดเลยสองตัวนี่แต่ว่าเด่นหาได้พี่น้องได้เป็นเด็กกลมซีมาเคืองดอกล่ะ ลูด เด่นหาเด่นหา นี่เขียนดอเด็กไว้นี่ก็ได้อ่า มันลูดมาเคืองดอกแล้วก็เลยไปเลยปล่อยเลย จับคู่ เสียนปาตันจับคู่ เจ็ดสาม เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดห้า เอ้ยเอ้ย เนี่ยกูกวนกันอีกแล้วพี่น้องเอ้ย แมวในกวนแมวหน่อยอีกแล้ว แปดสาม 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 แปดสี่ แปดสี่ แปดห้า แปดห้า ตัวกันพี่น้องตัวกันอันนี้กัน กันให้เนาะ กัน กัน เจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ด แปดแปด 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 สามห้า สามห้า ปู่ขุน ปู่ขุน ลงมาเห็นเต็มเต็มแล้วบัดนี้นะพี่น้องเนาะ เบิ่งกันเต็มเต็ม จอบัดนี้ ลงมาแล้วเบิ่งเต็มเต็มจอ พี่น้องเด้อบัดนี้เด้อสิได้ลงตัวได้กลมตัวได้แม่นตัวได้เก่งนะเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เด้อ แคปหน้าจอไปเด้อ ลาวพัฒนาสองเซียนมือนี่ วันที่ยี่สิบเอ็ดของวันที่ยี่สิบเอ็ดเด้อพี่น้องเด้อ เอาไปลุ้นกันเอาไปลุ้นเอาไปหาเงินหาต้องกันหาความร่ำความรวยกันพี่น้องเนาะ ของเซียนหน้าดี วิ่งเก้าวิ่งแปดลูดพี่น้อง กลมเก้าคือเด่นเก้าพี่น้อง มานี่จับคู่ จับคู่ แปดเก้า กลมแปดเก้าพี่น้องกลมแปดเก้า แปดศูนย์ แปดแปดกันพี่น้อง กันแปดศูนย์แปดแปด แล้วก็กลมหกเก้า กลมหกเก้า กลมเจ็ดเก้า นี่คือของเซียนหน้าดีเด้อพี่น้องนี่เด้อ ของเซียนหน้าดีก็มี แปดเก้ากลม แปดศูนย์กันแปดแปดกัน หกเก้ากลม เจ็ดเก้ากลมเจ็ดศูนย์กัน ตัวระวังพี่น้อง ตัวควรระวังคือศูนย์หนึ่งกับเก้าศูนย์ ของเซียนหน้าดี อันนี้ของเซียนป้าตานพี่น้องวิ่งหาวิ่งสี่ เด่นหาจะปูไปกลมสี่ไว้นำ เลยเป็นสองกลมเนาะ เด่นหาล่องสี่ จับคู่ เจ็ดสาม เจ็ด เจ็ดสาม เจ็ดสี่ ฟันมาฟันมาคู่เดียวเด้อพี่น้องเด้อเจ็ดสี่ ฟันมาคู่เดียว กลมเจ็ดสี่ เจ็ดสามเจ็ดสี่เด่นเจ็ดสี่เจ็ดห้ากัน เจ็ดสามกับกัน แปดสาม เป็นตัวร่องหมดไหมพี่น้องเจ็ดสามตัวร่องเจ็ดห้าตัวร่องแปดสามตัวร่องแปดสี่ตัวร่อง แปดห้าตัวร่องตัวกันมีเจ็ดเจ็ดแปดแปดสามห้าเด้อพี่น้องเด้อ เอาไปพิจารณาเบิ่งเอาแคปหน้าจอแคปหน้าจอ ไผมักตัวเลขก็จัดเลขคัดตัวเลขกับพาน คือของสองเสี้ยน งวดที่แล้ววันที่สิบเก้ากะเขาเสี้ยนเดียวเขาบิ่งรูดเสี้ยนเดียวคือเสี้ยนหน้าดี เสียเถียวก้อนๆมา ของเสี้ยนป้าตันเขาแตก เขาแตกมาหลายรอบพี่น้องเนาะแตกต่อกันมาหลายรอบ มาหลุดรอบนี้ละพี่น้องก็ธรรมดาเนาะของ คำนวณจักมันสิเขาตัวใดบ่เขาตัวใดก็บ่ฮู้จักคือกันแม่นบ่ คำนวณออกมาตามวันตามแรงของเขานั่นล่ะ บางทีก็เขาเต็มๆบางทีก็เขาตัวหลุดเขาตัววิ่งเป็นสินะพี่น้องเนาะ พี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใดเขามาส้มมา เบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อ กดแชร์กดติดตามให้แน่ เด็ก ก็ให้พี่น้อง เอฟ ซี สู่คู่สู่คน เฮงเฮงรวยๆกันเด้อเฮงเฮงปังปังกันเด้อตามต่อได้คือว่าตามต่อ ขันติดตามมาให้ได้ขันมักก็บอกคอมเมนต์มาว่า นำเซียนปาตานมาให้แน่นำเซียนนาดีมาให้แน่ ติดต่อกันได้เนาะพี่น้องเนาะติดตามได้ตลอดคือของเซียน บึงกาฬนั่นหายไปว่าท่านเห็นมาผู้มีผู้ถามว่าเอาเซียนบึงกาฬมาเนี่ยมัน เพิ่นว่าติดต่อมาไหม ผู้ก็ติดต่อบ่ได้ให้ต้องเพิ่นติดต่อมาเอง ขันเซียนบึงกาฬได้ยินกะ ส่งมาในเด้อมีคนตักเบิ่งอยู่ เด็กเล่า มีคนว่าเอามาให้แนวว่าซั่นเบิ่งแนวว่าซั่นอยากเบิ่งอยากติดตามอยู่ ขันเซียนบึงกาฬได้ยินกะ ส่งเลขมาเสียวลงอากาศเอาออกอากาศให้เด้อเซียนบึงกาฬเด้อ เอามื้อนี้กะ พี่น้อง เอฟ ซี สุขูทุกคนวันที่ยี่สิบเอ็ดให้ลำลำรวยๆเด้อโศกๆมันๆกัน ที่ยี่สิบเอ็ดศุกร์ที่ยี่สิบเอ็ดสิฮอดมื้ออื่นมื้ออื่นพี่น้อง ให้ร่ำให้รวยกัน ได้รวยขามเล่าไปเนาะพี่น้องเนาะเอาขามไปเล่าไปเอาเงินเล่าเงินใส่กระสอบมา ทุกคู่ทุกคนให้สุขๆมันๆเฮงๆปังๆเด้อพอกันไม่สุดต่อไปสวัสดี